สวัสดีค่ะ พบกับแม่ดวงกินแซ่บอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แม่ดวงกินแซ่บพามากิน หมูกรอบ หมูกรอบจ้ะพี่น้องมื้อนี้แม่ดวงไปไอ้งานโรงเรียนลูกมาจ้ะกิจกรรมวันแม่เนาะค่ะเนาะมาค่ะ มีน้ำจิ้มมาเลยซื้อมาเลยค่ะ แบบว่าซื้อมาเลยนะจ๊ะซื้อมาครึ่งกิโล หมูกรอบครึ่งกิโลค่ะ จะมากินกับกระเทียมโทน ก่อนจะไปรับชมแม่ดวงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ มาค่ะมื้อนี้มากินนั่นอิหยังอะลูกอิหยังอะลูกหล่ะทำอะไรหก เก็บนะ เก็บนะคะ อัน <laughs> เก็บให้แม่ด้วย กระเทียมโทนจะมากินกับไอ้หมูกรอบ วันนี้ไม่มีอะไรเลย ไหนดึงหมูกรอบมาดิอ่ะเทียมโทน วันนี้พามากิน กินแซ่บๆกินนัวๆอยู่คือเก่านี่ล่ะจ้ะ มานี่น้ำจิ้มน้ำจิ้ม แบบเปรี้ยวแค่แบบหวานมั้งซื้อมาอัน โอ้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 ซื้อมาครึ่งกิโลร้อยแปดสิบบาทจ้ะพี่น้องคะซื้อเพิ่นมาบ่ได้เฮ็ดเองดอก ไปงานวันแม่มาพอดี เอาเอาชิ้นนี้ซะก่อนมันสิเซากรอบซะก่อนหั้นนะบ่แม่นหยังดอกมันเย็นแล้วหั้นนะอืมอืมหยาบด้วยโอ้ยเซากรอบใหญ่อืมอืมอืมนะครับโอ้ยหยาบจ้ะพี่น้องจั่วสิขี่รถมาฮอดจั่วสิได้มาเฮ็ดคลิปว่าสิได้มากิน เป็นชั่วโมงโอ้ยบ่ได้อุ่นบ่ได้ทอดใหม่เนาะบ่ได้ไปอบไว้โอ้ยอืม โอ้ยขออนุญาตด้วยจ้ะยำบ่ไข่ ยำบ่ขาดยำบ่แหลก สงสัยสิได้ไปอุ่นแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยอุ่นร้อนๆ กินหั่นละ อัน ไม่ไหมกับกรอบเพื่อนละมันเย็นเศร้ากรอบ จะเอาไปอบ ในบ้านมาแลงหรอกจ้ะ เพราะว่าอยู่ร้านบ่มีอันเครื่องอบเนาะ โอ้ย ไม่ได้กินหมูนิ่มจ้ะจ้ะ ว่าสิกินหมูอันกรอบๆเนี่ย ซื้ออยู่โรงเรียนนั่นมองไปอัน กิจกรรมโรงเรียนลูกจ้ะช่วงสิได้กินเป็นชั่วโมงเนาะ หืม เก็บด้วยนะ น้ำจิ้มผ่านอยู่แต่ว่าหมูอัน บ่กรอบ เพราะว่ามันมันตากลม ไม่เป็นไรไหมเราสิได้กิน แต่ต้องไปอุ่นใหม่จ้ะไม่จังสิกรอบ เพราะว่าบ่อยากกินตอนทอดใหม่ๆเนาะ หมูแห้งหั่นนะ
แม่ข้าวโพดอยู่ไหนหมด
หืม ข้าวโพดเหรอ อืมหนูจะเอาออกสิหนูไม่ต้องเอาออก ถ้าไม่มีคือหมด เอาละค่ะ อันมันบ่กรอบแหมมันเซากรอบ ผิดพลาดแฮงแจ่วเนี่ย ว่าจะกินแซ่บๆตอนซื้อมาใหม่ๆมันกรอบอยู่บัดทีนี้อั่น ถ้ามัดปากถุงมา มันก็มันก็อะระเหยออกมาเนาะความชื้นมันก็เลยเฮ็ดให้บ่กรอบ บัดนี้อั่น ก็เลยแบบว่า ไปรับลูกออกมาจากบ้านก็เลยว่าสิมานั่งกินแซ่บๆบัดอยู่ร้านบัด บ่มีเครื่องอบถ้าแม่นอุ่นจักหน่อยอบนี่มันก็สิกรอบเนาะเอาซั้นมื้อแลงข้อยสิไปอบใหม่อืม ขอโทษหลายๆมื้อนี้ว่าสิกินแซ่บๆแซ่บได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะน้ำจิ้มก็แซ่บอิหยังก็แซ่บ เสียอย่างเดียวคือมันไว้โดนแล้วมันบ่กรอบ ไปแล้วค่ะในคลิปนี้ เสียอารมณ์แรง ไปแล้วในคลิปนี้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อขอให้ทุกผู้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ไปแล้วเด้อจ้าสวัสดีค่ะมักโอ้ยลืมบอกถ้าชอบคลิปนี้มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ